นคร
น่าจะสีมาแหละ
ไม่ใช่หรอกอันนี้มันสะ
เออ
นครสะ
มันไม่มี
นครสวรรค์นครสวรรค์
เออนคร
มั่วเลยโอ้โหไม่น่าพูดเลยว่ะ
แล้วอันนี้อ่ะ
ปาวานนครสวรรค์
อ๋อ
นครสวรรค์
นครสวรรค์
มันได้ด้วยเหรอวะแบบนี้ โคตรขี้โกงเลย สวัสดีมากมายนายจ๋าครับกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในรายการ Amante เล่นเกมเรากลับมา EP นี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกันจ๊ะ
ถอดรหัสภาพค่ะ
ครับก็เป็นเกมถอดรหัสภาพง่ายๆที่เราสองคนจะแสดงความโง่ให้ทุกคนได้ดูนะครับ <laughs> แล้วถอดรหัสภาพ EP นี้ก็อยู่ในหมวดหมู่ของ จังหวัดนะครับเป็นชื่อจังหวัดกติกาก็ง่ายๆนะครับเราสองคนถ้าใครคนหนึ่งรู้ว่าคำตอบนั้นคืออะไรก็ให้กดเจ้านี่นะครับ หนึ่งครั้ง ถ้าใครตอบถูก จะได้1คะแนนนะครับแล้วก็คนที่ไม่ได้ตอบหรือคนที่ตอบผิดก็จะโดนทำโทษด้วยเจ้านี่โดยการ <laughs> โดนตีกระบาลอย่างนี้หนึ่งทีนะครับเมื่อพร้อมแล้วก็ไปดูข้อแรกกันเลย จังหวัดอะไรวะ ล้อลอง ลองลอยอ รู้ไหม
อะไรวะ
ยะลา ยางตัดงองูออก อันนี้ลา ยะลา <laughs> ดูครับ
ใช่
ยะลา โอเคมาครับ โอเคครับไปดูข้อ2กันเลย อะไรวะ น้ำ
อุ้ย ไม่น่านะอุ้ย กำลังจะตอบเลย
แต่ว่า
หนองบัวลำพู
<laughs> ให้รัตดาวันไปดูเฉลยก่อน หนองบัวลำพูน
ลำพู
ลำพู ไปดูข้อ3ครับ ที่สองเขียนว่าอะไรวะ กินปลาบ้างจะได้ฉลาดคืออะไรวะ
อุ้ย อะไร
สมุทรปราการ
โอ้ย
อะไรอะไรอะไรเอาไปดูเฉลยครับ สมุทรปราการ สมุทรปราการจ้า มาสวยๆหน่อย เท่าไหร่แล้ว
2-1
2-1ครับก็ไปดูข้อที่4กันเลย จังหวัดอะไรวะ มีกระต่าย กระต่ายอะไรวะ เชียร์กระต่ายมาเชียร์ สูง สูงบายบาย จังหวัดอะไรวะสูงบายบาย เอ้าโง่เฉยดู อะไร
สงขลาหรือเปล่า
บายบาย
ลาย
สม
หลัก
เต็งตอบอะไรเอ้าตอบอะไร
ไม่ใช่ ไม่แสดงว่าพี่นัทรู้แล้ว
ไม่เขายังไม่รู้
ไม่รู้
เต็งตอบอะไรอ่ะมันจะเป็นสงขลาไงวะ
เออ เดี๋ยว
แล้วกดแล้วด้วยกดแล้วต้องตอบ
ไม่รู้สงขลาสงขลาอะไรวะ
บาย ลา ลาย นาลาย ยอมไว้ข้อนี้
เลย
ข้อที่4โง่ทั้งคู่นะครับ เชียงล่ะ
ยังไง
อ๋อมันเชียร์มันเชียร์กระต่ายมันเชียร์เชียง ความจริงสงขลาผิดนะเนี่ย
เอาตีแล้ว
ครับไปดูข้อที่5กันเลย อะไรมีห้ามแล้วไม่กดด้วยห้ามแล้วนึกว่าจะกด จันทบุรี <laughs> เป็นจันทบุรีครับ
กำลังนึกอยู่ว่ามันอะไรบุรีเนี่ยแหละ
ไปดูเฉลย
โอ้ยหนูเพิ่งแพ้ละมั้ง
จันทบุรี มาจ้า โอเคครับ3-1ใช่ป่าวะ โอเคครับไปดูข้อที่6กันเลย อะไรวะ ระนาด
นี่แหละแรด
ละละละ
ระนอง นอดิเห็นไหมชี้นอ
เออว่ะ ไม่เห็นไอ้แดงๆ โอเคไปดูเฉลยครับ
อ่า
นอนจริงว่ะ
อืม
โอเคครับก็เท่าไหร่แล้วเอ่ย
ข้อที่เจ็ด
ไปดูข้อที่7เลย อ่างทอง
เออ
<laughs> อ่างทองเฉลยสิ
อันนี้ง่าย
อ่างทอง มาครับ มา โอเค กี่คะแนนแล้วไม่รู้เดี๋ยวไปสรุปกันท้ายคลิปแล้วกันนะฮะไปดูข้อที่8กันเลยครับ
อะไรไฟ
<laughs> ไม่เอาไฟมาหลอก อันนี้กำแพง
เพชร
อันนี้กินเผ็ด กำแพงเผ็ด เป็นกำแพงเพชรนะครับ
เว้ย
<laughs> ไปดูเฉลย นั่งเอาเผ็ดมาหลอก แต่นี่จะเอาเป็นเพชรอะ กำแพงเพชร มาค่ะโอ้นัทวิชนะอย่างเดียวเลยอะ ไปดูข้อที่9เลยจ้า หนู หลับ หนูอะไรวะ บุหรี่มีบุหรี่นะเนี่ย หนูอะไรวะ อะไร
นนทบุรี
เป็นนนได้ไง
นอนไง
อ๋อนอนแล้วเอาอ่างออก
นอนเอาอ่างออก
อ๋อเอาเฉลยครับ เออว่ะแม่งเอ้ย
มาครับ
อุ้ย ข้อที่เท่าไหร่แล้ววะลืมเลย
ข้อที่10มั้ง
ไปดูข้อที่10กันเลย
อะไรเออ
สงขลา อะไรวะเดี๋ยวอี เออ อะไรอ่ะ
สงขลา
อ๋อ สองเอาอ่างออก
อืม
แม่งเลย ไปดูเฉลยครับ สงขลา
มาครับ อ๋อ
อุ้ย อุ้ย โอเคครับไปดูข้อที่11กันเลย อะไรอ่ะ
นครราชสีมา นครราชสีมา นครราชสีมา
อะไรคือสีมา
สะ
มั่ว รัตนวันมั่วเลย ราชสีมายังไงวะ
นครอะไร นคร
นครชัยแอร์
ไม่ใช่ อ่ะตัวเองลองเลยลองเฉลย
นคร
ราชสีมาแหละ
ไม่ใช่หรอกอันนี้มันสะ
เออ
นครสะ
มันไม่มี
นครสวรรค์นครสวรรค์
เออนคร
มั่วเลยโอ้โหไม่น่าพูดเลยว่ะ
แล้วอันนี้อ่ะ
ปาวานนครสวรรค์
อ๋อ
นครสวรรค์
นครสวรรค์
มันได้ด้วยเหรอวะแบบนี้ โคตรขี้โกงเลย เอาไปดูเฉลย มันน่าพูดเลย
มามาหนู
เฮ้ยเอายังตีอีกเหรอ
ตอบก่อน ก็หนูตอบก่อนอ่ะ
อย่างนี้ด้วย มาครับข้อที่12ไม่พูดแล้ว
อะไรวะ
นครปฐม อันนี้เด็กปฐม
โอ้ โอเค
ไปดูเฉลยครับ
ทำไมมันไม่ทำแบบเหมือนแบบ อันนี้ที่เราเล่น อันนี้มันงงอ่ะ
นี่
เอาแล้วไม่ติ๊กเมื่อกี้หนูหนึ่ง อันนี้พี่นัทหนึ่งอ่ะ
นะครับนครปฐม
แต่อันแรก ไม่รู้ไม่เห็นเท่าไหร่
นครปฐม
อันเนี้ย
ไปดูข้อ13กันเลย อะไร
มุกดาหาร
อ๋อดาบ เอาบอยไม้ออก มุกดาหาร เฮ้ยรัฐบาลเก่งโถแค่ข้อเดียวแค่ข้อเดียวถ้าเป็น ข้อเมื่อกี้ขโมยคำตอบไปด้วย ไปข้อ14กันเลย
จะไหน
อะไรอ่ะ
สุรินทร์
สู้ๆเนี่ยนะ
น้ำ
สุเทเปล่าสู้เท <laughs> สุรินจริงด้วยว่ะ โอ้ย ไม่กูตั้งตัวเลย
พูดจาไม่พอแล้วตกไปแม่
ไป15ครับผม อะไรวะ เฮ้ย
สระแก้ว
แล้วก็ว่าบ่อทอง บ่อทองมันไม่ใช่นี่วะ
เออ
มาตะวันอีกแล้วอ่ะ ไม่ได้แล้วปล่อยไม่ได้แล้ว ต้องเอาจริงแล้ว
10 6
ครับไป16
โอ้ย
เขาได้ก่อน ลพบุรี ลพบุรี มาจ้า ลพบุรี ไปครับข้อที่17นครอีกแล้วเนี่ย
นครพนม
แม่งเอ้ยไม่ทัน
อืมมา อุ้ยเหี้ยเอ้ย
นาราธิวาส <laughs> นาราธิวาส
จะไม่ใช่คำเสียง
อ้าวมันเป็นตัวทีไง ดูเฉลยครับ นาราธิวาส นาราธิวาส มาจ้า สวยๆหน่อย ปัง โอเคครับข้อที่18ใช่ป่ะ
ใช่
19
19
เอา
พิษณุโลก
เออว่ะ มันมีโลก เพราะในจังหวัดมันก็มีโลกแค่จังหวัดเดียว เอาเฉลยครับอันนี้มอบ กดไม่ทันอันนี้ เย้
มา อืม
โอเคเท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวไปสรุปคะแนนท้ายคลิปนะครับ ไปดูข้อที่20
ข้อที่ 20
ห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำ ชายนาด ชายนาด
โอ้
ไปดูเฉลย
โอ้
ห้องน้ำชายไงห้องน้ำชาย
ตอแหลเนาะ
ชายนาด เอ้ชายนาด มาจ้า 1 2
ข้อที่21จ้า
ถุย พูดอย่างมันพูดอีก
อะไรอ่ะ
พระเยา ยาบกสระเอ
โอ้
พระเยา ไปดูเฉลยจ้า พระเยา มาค่ะ ข้อที่22ครับ ลืม ให้
ลำพูน
<laughs> แม่งเอ้ยอันตอบเหมือนกันผมก็ตอบลำพูนแต่ให้เขาก่อน ต้องเสียสละ
Wow.
เราเป็นสามีต้องเสียสละ
อืม
นะครับข้อที่23
ต้องเรียกว่าเป็นแฟนเนาะ ตาก
ง่ายเกินอันนี้ ใครไม่รู้ว่าเกินไปแล้วเนี่ย
อืม
ไปครับข้อที่24
อะไรวะ
ศรีสะเกษ ศรีสะสระเอกดเกต
โอเค
มาจ้านัทวิทย์บ้างนะ ขอนัทวิทย์บ้างขอนัทวิทย์บ้าง นะครับข้อที่25เฮ้ยมันจะจบแล้วนี่หว่าเนี่ย
อือฮึ
101ไอ้โดเรมอนมันลอยได้
อันนี้คืออะไร อ๋อ
101ครับ101มาจ้า
หนูยังดูโดเรมอนไม่จบเลยโอ้ย เร็วๆที่มันเสียว อืม
ข้อที่26ตีกันจนลืมอ่ะ อะไรอ่ะ
แม่ห้องสอน
อ๋อนี่แม่ แล้วอันนี้มันสอนได้ไง
ห้อง ABC ไง
ครูแม่ห้องครูเปล่า
ไม่ใช่เนี่ย มาดู
เอาดูเฉลย แม่ห้องครู แม่ห้องสอน แม่เอ้ยแม่ห้องสอนว่ะ นะครับ28เอ้ย27 พัทลุง
เออว่ะ
เพราะอันนี้มีป้าแล้ว ง่ายอันนี้ง่าย
ไม่ทันได้ดูเลย
พัทลุง มวยปี ใบ ไปครับข้อที่28อีก2ข้อเองนะเนี่ย3ข้อ โอ้ยมันตีอย่างนี้ อะไร
กระบี่
อ๋อนิกา เออว่ะกระบี่จริงด้วย อ้าว ไม่ตีกูซะงั้น โอ้ย ไอเราก็อุตส่าห์รอ ไปครับ29
อะไรบุรีอีกละการ เอ้ย ปา
อะไรมั่วเลย
ปาจีนบุรี
อ๋อ สรุปว่า
ปาจีนบุรี
โอเค ปราจีนบุรีจ้า
จ้า
ไปดูครับข้อสุดท้ายดูว่าใครจะได้คะแนนข้อนี้ไปแล้วใน EP นี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับไปดูกัน โอ้ง่าย จังหวัดเล
เลย
เล
เราน่าจะเท่ากันหรือเปล่า
โอเคครับก็มาถึงท้ายคลิปนะฮะ สรุปว่ารัตวันชนะไปด้วยคะแนน เท่าไหร่วะ
16 ต่อ 13
16-13นะครับก็ฟาวไปข้อหนึ่ง EP นี้รัตวันถุย EP นี้รัตวันก็เป็นฝ่ายมีชัยชนะไปนะครับเย้ <laughs> ทำไมเขาต้องทำอย่างนี้ด้วยวะเวลาเขาแอค
ที่
เท่เหรอ
ไม่รู้
โอเคครับก็ขอบคุณที่รับชมเราสองคนมาจนจบคลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Amante ของเราสองคนด้วยนะครับแล้ว EP หน้าเราสองคนจะเล่นเกมอะไรก็ฝากติดตามมาด้วยนะจ๊ะสำหรับ EP นี้เราสองคนขอตัวสวีดัสสวัสดีบ๊ายบายจ้า แต่เขาเห็นแล้วว่าเป็นแม่จังหวัดที่มีแม่ก็อันนี้แหละโอ้ยเต็มกล้อง ประมาณนี้กัน พอถ่ายงานนี่เลย
มันเป็นเวลานอนเนาะ
มาครับข้อที่